สวัสดีเกษตรมือใหม่นะครับ วันนี้ก็ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ พามาชมทุ่งของหอมอรวีนะครับ แปลงนี้เพาะไว้หนึ่งไร่นะครับ วันนี้นะครับก็จะเกี่ยวเก้าไร่นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะว่างถ่ายคลิปให้ดูหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต ตัวของหอมอรวีนะครับ ให้ดูภาพกว้างๆนะครับ หอมอรวีนะครับ แปลงนี้นะครับ ก็ลองปลูกเป็นปีแรกนะครับ ก็ รวงข้าวก็ค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ ก็ บางส่วนก็เหลืองปลายแล้วอ่ะอันนี้นะครับ เนี่ย รวงเดียว นะครับเป็นเป็นนาดำนะ นะครับรวงเดียวก็ทำท่าเหลืองปลายแล้วนะครับ ก็จะมีรวงเล็กบ้างรวงใหญ่บ้างนะครับ ถ้าต้นเขาใหญ่ๆเงี้ย อ่าค่อนข้างที่จะ มี รวงใหญ่แน่นอน แต่ถ้าเป็นต้นเล็กก็อาจจะมีรวงเล็กบ้างนิดหน่อย ครับ ตอนนี้ปัญหาที่เจอนะครับสำหรับตัวของหอมอรวีนะครับ อ่าปัญหาแรกนะครับ ตอนที่เขาออกนะครับ เขาจะมีปัญหาเรื่องของอ่า ฝนตกชะเกสร นะครับ ก็จะทำให้รวงบางรวงนะครับ ก็จะมีลักษณะที่การผสมเกสรที่มันไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับทำให้รวงนึงของเขานะครับ อาอาจจะมีเม็ดลีบอยู่บ้าง นะครับ ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับแรก อันดับที่สองนะครับ การ เป็นเชื้อราดอกกระถิน หรือว่า อ่าแล้วแต่พื้นที่เขาเรียกนะครับอ่าบางบางคนก็เรียกเป็นข้าวออกดอก นะครับเขาโบราณเขาบอกข้าวแปลงไหนออกดอกเขาว่าจะรวย นะครับอาอาจ ก็อาจจะเป็นจริงอย่างที่เขาบอกนะครับ ก็แปลงนี้ก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรนะครับก็เพิ่งทำเป็นปีแรกก็ยังไม่รู้อะไรมากมายนะครับ ก็ นะครับเนี่ยราดอกกระถิน นะ ก็ยังมีส่วนอยู่นะครับ ด้วยความที่ พื้นเพของเขานะครับ ตัวของหอมอรวีนะครับ เป็น ข้าวพื้น เปลือกบาง นะครับ ช่วงที่เขาตากเกสร นะครับรู้ว่าเรื่องของเขาที่เขาออกดอกฝนตก ตกมากๆนะครับ พอตกมากๆครับปุ๊บโอกาสที่ เขาจะเป็นเชื้อราหรือว่าอย่างเงี้ยก็จะมีสูงนะครับ มาดูรวงของเขาความเจ้าเนื้อ นะครับ ราดอกกระถินเนี่ยผมว่ามันเป็นทุกสายพันธุ์แหละ ปีนี้ก็ข้าวหอมสยามหรือว่าหอมมะลิก็ก็เป็น แต่ว่าก็อาจจะเป็นน้อยนะครับ เพราะว่าเขาออกรวงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแปลงของหอมสยามครับ หอมสยามก็ บางส่วนนะครับ ก็กรอบแล้วนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงพันธุ์นะก็ดูความสมบูรณ์นะครับ ก็ยังใบเขียวอยู่ แต่ตรงกลางก็ ตรงกลางก็เหลืองแล้วนะครับใบเขียวอยู่แต่ว่ารวงเหลืองแล้ว นะครับสำหรับหอมสยาม ตัดมาดูตัวของหอมอรวีนะครับ หอมอรวีเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ นะครับที่เกษตรกร ถ้าใครได้ปลูกนะครับ ถ้าใครได้ปลูกเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะรักตัวผมเองเนี่ยผมบอกอุ้ย ข้าวบ้าอะไรนะครับเนี่ยดู รวงเดียว ผมบอกเลย ระแงะถี่มากแล้วที่สำคัญนะเม็ดยาว นะครับ เม็ดยาว แปลงนี้ก็ ใช้เม็ดพันธุ์ประมาณ แปดโล นะครับก็มี ห่างมั่งมีหญ้ามั่ง นะครับ เพราะว่าไม่มีเวลามาดูมากมาย นะครับก็ หอมอรวีนะครับถ้า ใครได้ ปลูกนะครับเขาก็จะรัก แต่ถ้าใครไม่มีนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับหรือว่าถ้าใครบอกว่าเฮ้ยปลูกแล้ว เอาไปขายที่ไหนอะ ข้าวทุกพันธุ์อะผมบอกเลยมันขายได้ทุกที่แหละเพียงแต่ว่ามันจะได้ราคาที่เท่าไหร่ นะครับถ้าใครอยากลองปลูกนะครับก็เหมือนผมเนี่ยแปลงเนี้ยสิบห้าไร่เนี่ย ผมปลูกทั้งหมดสี่สายพันธุ์ สายพันธุ์แรกมะลิร้อยห้า สายพันธุ์ที่สองนะครับเป็นข้าวหอมสยามสายพันธุ์ที่สามเป็นตัวของหอมอรวีสายพันธุ์ที่สี่เป็นกข หกเจ็ดหรือว่าพิโลกเตี้ยนะครับ พิโลกหกเจ็ดเขาว่าต้นแข็งแข็งไม่ล้มนะครับถ้า เจออาการที่แบบว่าแช่น้ำบ่อยๆเนี่ย ผมว่าก็ล้ม เพราะว่าผมดูมาแล้วนะครับก็รอให้เก็บเกี่ยวของหอมสยามก่อนกับหอมมะลิก่อนเดี๋ยวสูบน้ำออก นะครับก็ช่วยเขานิดนึงนะครับ ดูนะครับก็ดูความเจ้าเนื้อของหอมอรวี นะครับข้าว หอมอรวีเนี่ยผมบอกเลยข้อดีข้อเสียของเขานะครับข้อดีของเขาคือรวงของเขา จุมากละแงที นะครับรวงของเขา อันที่สอง เมล็ดยาว บอกเลยแล้วก็ ตัวคอรวงเนี่ยมันมันใหญ่เห็นไหมครับโอกาสที่จะเป็นโรคช้ำคอรวงเนี่ยน้อยน้อยมาก นะครับ แล้วก็ใบธงใหญ่เห็นไหมครับใบธง ใบธงเขาใหญ่แล้วก็อันดับที่สามนะครับข้าวของเขาเป็นอันอ่าแตกกอ แตกกอมากๆเนี่ยให้ดูก็ได้ครับเนี่ย อันเนี้ยดำกอเดียว นะครับเนี่ยดำกอเดียว กอเดียวหมดเลย ก็ถือว่าแตกกอดีมากๆนะครับแล้วก็ลำต้นอวบ นะครับ แล้วก็อันดับที่สี่นะครับต้นแข็งไม่ล้มให้ดูแผนดูนะครับไม่ล้ม ไม่ล้มชนิดที่เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเรามาฟังอ่าแล้วก็การปลูกเรา เราเราปลูกง่ายขึ้นง่ายแตกกอดี นะครับเรามาฟังข้อเสียของเขา ข้อเสียของเขานะครับก็จะมีเรื่องของโรคนะครับโรคที่เราต้องดูแลบ่อยๆหน่อยอย่างเช่นเรื่องของการ ฉีดยาป้องกันของเชื้อรา นะครับไม่ว่าจะเป็นราดอกกระถินราหลุมหรือว่ารา ราโรคราใบไหม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ พอเขารวงดกนะครับอันดับที่สองพอเขารวงดกเนี่ย เม็ดเขาอ่ะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของ ฝนตกชะเกสรนะครับ ก็จะมีบ้าง เนาะ อันดับที่สามนะเป็นเรื่องของการดูแล นะครับ ที่บางแปลงนะครับพอเราเป็นโรคเนี่ยเขาก็จะฉีดยาบ่อย ฉีดยากันเชื้อรากันนู่นนี่นั่น นะครับ ทำให้มีปัญหาเรื่องของ อ่าค่าใช้จ่ายที่น่าจะเพิ่มมากขึ้น นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วอันนี้สำคัญนะครับพอเวลาเราปลูกนะครับ ข้อเสียของเขาคือ อ่าตลาดหรือว่าลูกค้ายังไม่เป็นที่รองรับ นะครับทำให้คนที่ซื้ออย่างเช่นโรงสีอ่ะ เขาไม่สามารถจะตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยข้าวหอมมะลิเขาจะไปขายที่ไหน เพราะว่าเวลาโรงสีเขาซื้อเขาไม่ได้ซื้อแค่ อ่าหนึ่งถึงสองเกวียนนะครับเขาซื้อเขาซื้อเป็นสิบเกวียนยี่สิบเกวียนนะครับเพราะฉะนั้นอ่า อ่าข้าวที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของอ่าตลาด นะครับแต่ โดยการวิจัยมาแล้วนะครับของของ ของอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นอ่าขึ้นชื่อเรื่องของการเพาะพันธุ์ข้าวนะครับแกก็บอกว่า เรื่องของรสชาตินะครับและความนุ่ม จะดูดีกว่าหอมมะลิด้วยซ้ำ นะครับเมล็ดยาว นะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ใครลองรักในการปลูกแล้วจะรัก บอกแค่นี้ นะครับเพราะว่าเขาเขาจะรวง สวยมากๆนะครับ นะครับ ข้อเสียคือยังไม่เป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็นที่ รู้จักของโรงสีนะครับโรงสีเขาจะคือซื้อกันส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันออก แปลงเนี้ยผมบอกก่อนมันมันมันหวานล่าช้าเขาจะออกพร้อมมะลิแหละเพราะว่ามันมันเป็นข้าวไวแสง นะครับ พอออกหอมอ่าออกออกพร้อมมะลิเนี่ยก็ ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าตอนที่เขาขายเขาจะไปขายอ่าโรงสีที่ไหน นะครับหรือว่าเพจหรือว่า แต่สำหรับผมเนี่ยก็ปีหน้าก็เอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็ส่วนหนึ่งอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะผลิตและจัดจำหน่าย นะครับฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Facebook นะครับ ช่อง Facebook อ่าตัวของ หนึ่งร้อยแปด Shop แม่ แม่น้องจูนะครับแล้วก็ YouTube ก็เกษตรมือใหม่นะครับสนใจติดต่อไปได้เบอร์เบอร์ได้เลยนะครับหรือว่า อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่องทางของ Shopee นะครับสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลย นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เกษตรกรนะครับที่ ค้นคว้าหา ตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือว่าข้าวใหม่ๆมาให้ เรา เราได้ลองปลูกกัน นะครับ แล้วก็ ฝากก็เป็นเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกๆท่านนะครับที่กำลังเกี่ยวข้าวหอมมะลิกันนะครับดูข้าวหอมมะลิ นะครับอันนี้ก็ยังเป็นตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า น้ำค้างลงมากๆหนักด้วย ชนิดที่ว่าตอนประมาณสักตีสามตีสี่นี่หยดเป็นเม็ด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  ได้เลยนะครับปานฝนลิน นะครับน้ำค้างลงก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องของลาน้ำค้าง ก็ผ่านไปได้นะครับ โอเคครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับครับขอบคุณมากครับ